สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel นะครับพาพี่น้องมาสำรวจราคางัวครับพี่น้องสำรวจราคางัวประจำวันที่ 6 มีนาคม พ.ศ. 2567 เพิ่มศักดิ์ Channel ที่ตลาดนัด บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาสำรวจราคางัวคมแม่ลูกแม่เดียวแม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับ ราคาประมาณลูกผสมงัวโค้งแม่ลูกนะครับแล้วก็รวมไปถึงงัวผู้พ่อพันธุ์หรือว่างัวโค้งงัวขุนกันกันแล้วกันนะครับเนาะมื้อนี้ตลาดแตกอีกแล้วครับพี่น้องครับบรรยากาศตลาดนัดบ้านหันคึกคืนอีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้
รอนะครับ
เดี๋ยวต่อไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้องรับชมแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์นายฮ้อยออนไลน์นะกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับผม
ราคางัวเป็นยังไงเนี่ยครับช่วงนี้
ก็ช่วงนี้ก็ราคางัวลงอยู่ครับผู้ใดอยากซื้อเนาะช่วงนี้เป็นแต่ซื้ออยู่ <laughs> ว่ามันถืกครับผมถืกกว่าแต่ก่อนหลายอยู่
ราคางัวถือด้วยครับพี่น้องช่วงนี้
แม่นครับถืกกว่าแต่ก่อนหลายอยู่ครับผมคันผู้ใดอยากซื้อก็คือซื้อช่วงนี้ละ
นะครับ ครับผม
ราคางัวตกอยู่ครับตอนนี้ยังลงหลายอยู่
มี ยังแนะนำเกษตรกรไหมครับ ผู้เลี้ยงงัวตอนนี้
ก็คันย่ำมันถืกก็อยากให้
มาซื้อ
แม่นครับอยากให้มาซื้อเขาไว้หลายๆแหละครับผม
ครับผม
แม่นครับอันย่ำมันแพงก็จังขายออก
ครับสำหรับงัวผูงัวขุนงัวผูน้อยช่วงนี้ก็
งัวผู้น้อยก็
ชะลอไว้ก่อนนะครับเนาะ
แม่นครับผมแม่นครับผมก็ให้รอให้เขาได้อายุจักน้อยจังขาย
อย่าเพิ่งขายออก ครับ
ไอ้พวกงัวผู้ก็ได้ให้เขาได้อายุจักน้อยอย่างน้อยๆกับปีกว่าๆขึ้นนะครับ
ครับผมก็
จังเป็นตะไคร้
วิธีเลี้ยงก็ให้พอให้ลดต้นทุนลงเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อาหารอย่าไปเสริมหลายเนาะ
แม่นครับ
ครับเสริมแต่หญ้ากับฟางก็พอแล้ว
มัน แม่นครับเปลืองเพิ่มเติมขึ้นไป
ครับผมต่อไปเขาหันไปทางงัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม แม่นครับผม
ทางในหอยสุพรรณฟาร์มเอาแม่ครูครับมื้อนี้
เอามาทั้งเบิด4ตัวครับเป็นชุดแม่ลูกกับเป็นชุดงัวสาวครับผม
สี่โต ชุดตั้งฟาร์มเลยเนาะครับเนาะ
ครับผมแม่นครับ
โอ้ไอ้คู่แรกเลยครับนี่คู่นี้
แม่ลูกนี่เปิดไว้39ครับ
39,000
ครับแม่สูงประมาณ150ลูก2ครับตัวนี้เป็นลูกตัวที่2
แม่ลูก ครับผม พูดลูกตัวเถิก
ครับลูกคู่ครับผม
ลูกผูคู่แม่ลูกเปิดราคาไป32
39ครับผม
39,000นะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ด้วยครับผม
แม่สูง 150นิสัยดีครับเชื่องนี่ลูกไส้เพิ่นครับ
สูง 150 โอ้ลูกง่ายหนาดีเนาะคุณน่ะ
ครับผม
เขาหนาวเลยครับผม
ครับผมลูกกับแข้งขาดีเง่าใหญ่ครับผม39ก็ต่อรองได้ครับผม
39,000ต่อรองได้ด้วยครับผมมีบริการส่งฟรี
แม่นครับสีดีครับ
แม่สีดีเม็ดสีดีนะครับน้ำนมแม่ก็ดี
ครับผมให้ลูก ครับผมน้ำนมแม่ดีอยู่ครับผมแล้วก็เป็น
มีบริการส่งพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่นครับผมคุยกันครับส่งได้ครับผม
คุยกันส่งได้แม่ต่อมานี่แหละครับ
แม่ต่อมานี่เป็นงัวสาวครับผมงัวสาวเฉียวคู่อายุกำลังสิพร้อมผสมครับผม
งัวสาว ครับผมหัวโลนแล้วเนาะ
ครับ หัวโล้นครับผมโล้นแต่กำเนิดครับตัวนี้
สูงสูงร้อยเลยนะครับ
สูง150กว่าครับตัวนี้
สูง150บวก
ครับผมต้นโตยาวครับ
นี่ลำตัวยาวนะครับ ราคาเท่าไหร่เนาะ
โบทเต็ม ราคาเปิดไว้43ครับ
43,000 บาทนะครับ
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับของหอยสุพรรณฟาร์ม
แม่นครับผม ครับต่อรองได้นิสัยดีกันแล้วครับ
มีบริการส่ง มีบริการส่งคือกัน
แม่นครับผมแล้วก็เป็นอีกตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นงัวสาวครับผม ผสมได้ 20 กว่ามื้อครับ
ผสมพอได้ไหมครับ
ผสมโคมโตครับผม
ผสมโคมโตไปแล้วนะครับ
แม่นครับผม โคมโตครับ
ตัวนี้เลี่ยมโตดีนะครับ
แม่นครับ สูงประมาณ 140 บวกครับตัวนี้
สูง 140 บวกนะครับ
ประกันตำหนิทุกตัวนะครับ
ประกันตำหนิทุกตัวนะครับ
แม่นครับผม ตัวนี้เปิดไว้ 45 ครับ
45,000 นะครับ
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือกัน
แม่นครับผม ต่อรองได้
สี่โตนะครับ
ครับ ประกันตำหนิทุกตัว แล้วก็ต่อรองได้ทุกตัว
ครับ
แม่นครับผม
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
097 ครับ
ครับผม
191 9397 ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มันหมานนะครับพี่
ครับผม
ของนายฮ้อยสุพรรณฟาร์มนะครับ พี่น้องก็สามารถขอมาเรียกมึงเรียกหาเลยนะครับ ติดต่อฮ้อยสุพรรณฟาร์ม แม่นี่แม่นบ่ครับ แม่นี่ราคาเท่าใดเนาะครับผม 17,500 บาทนะครับ งัวไทยเฮานี่เนาะ งัวไทยเฮาเนาะครับ 17,500 บาท ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 083 349 6764 นะครับ มีบริการส่ง ตัวนั้นแม่นบ่ครับ ตัวนั้นเท่าไหร่ครับนั่น 14,500 บาท เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน มาพร้อมกัน คอกเดียวกันเนาะ คอกเดียวกัน ของมาห้อยใส่ก็ครับ อยู่จังหารนะครับ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับผมพี่น้อง คุณ คู่นี้ล่ะครับ
แม่โคมครับพี่
โคมแม่ลูกเนาะ
แม่นครับ
ลูกได้จักอาทิตย์แล้วครับเนี่ย
ลูกได้วันที่ 20 เข้า 2 เดือนครับ
จะได้เข้า 2 เดือนแล้วนะครับ ลูกของพ่อพันธุ์ใด ลูก KF31 นะครับ เห็นเขาแล้วเนาะ
ครับผม
เห็นเขามาแล้วครับ
สวยมากเลย
เบ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ
เมื่อสนามก็มีมันนี่แหละครับนะ นี่ครับ งามกว่าหมู่
แม่ลูกโคมนี่เนาะ
แม่นครับ
พุ่นน่ะดื้อครับ
งามครับ
คู่แม่ลูกเปิดราคาหลายปานใดครับ
เปิดไว้อยู่ 53,000 ครับ
53,000 นะครับ นี่แม่เขาให้ลูกดี
แม่นครับ
นะครับ
แม่ลูกแรกเลยครับ
แม่ลูกแรกนะครับ ลูกเป็นลูก KF31 เปิดราคาไว้
53,000 ครับผม
53,000 บาท มีคู่ป่ะครับ
นี่ครับผม นี่ไงครับผม
คู่ใหญ่
นี่ครับ ลูก 31 ครับผม
ลูก KF31 คือกัน นี่แม่เขา แม่เขาสูงราวๆ 145 บวกนะครับ
150 ครับ
150 นะครับ ลูก KF คือกันเนาะ ลูก KF31 นะครับ หนาตึบเลยพี่น้องนะครับ คลิปหูดำนะครับ แข้งขาดี แข้งขาใหญ่ดีนะครับ ลูกเข้า 4 เดือนแล้วนะครับ อุ้ย คู่นี้ราคาเท่าไหร่ครับผม 69,500 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทร 083
083
144
144
2898
2898
ครับผม
ชื่อฟาร์มหยังครับ
เอสารคามฟาร์มวัวครับ
เอสารคามฟาร์มวัวนะครับผม นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ทั้งนี้แหละครับ
ครับ ครับผม
เดิมที่เขาเป็นลูกตัวใดครับ
ลูก CY096 ครับ
ลูก CY096 เนาะ
19 เดือน
19 เดือน ผสมมาไหมครับ
สูง145
สูง 145 ผสมมาไหมครับตัวนี้
ยังครับ
ยังไม่ได้ผสมมาเลยครับผม ราคาครับผม
เปิดไว้45,500ครับ
45,500 บาทนะครับ อุ้ย พี่น้องป้องปลายสุขูสุคนสุหมองสุบอน นะครับอยากได้งัวงามๆอยากได้งัว บามันลูกผสมไปเลี้ยงนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ด้วยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
063
063
818
818
4552ครับ
4552นะครับ คุณนะน้องหนาตึบเลย ดูแข้งขาสลิงขิดดีนะครับ คลิปหูดำนะครับขาแข้งขาโบดนะครับ
ลูกที่ไว้พ่อ เขาที่ไว้
พาพี่น้องอย่างชมงัวต่อกันแล้วกันนะครับ
45,500
มาฟังทางนี้แหละครับ มาสุมือเนาะครับเนาะ มาแบบบ่ขาดเลย ลูกสาวพ่อใดครับ
ลูกผู้ใดครับ
ลูกผู้ใดตะวันในท้องสมไปครับ
ในท้องผสมเทพ31เดี๋ยว6 เดือนแล้วครับ
สมเคฟ31แล้วเนาะครับเนาะ
ประกันท้องได้
ประกันท้องเด้อครับผมตัวนี้
6 เดือนแล้วครับ
ประกันท้อง6 เดือนนะครับ
เทพ31
ท้องเคฟ31 6 เดือนนะครับผมเปิดราคาไว้แล้วไปไหนครับ ราคาอะไรไปไหนครับ
เปิดไว้56,500ครับ
56,500 บาทนะครับราคาต่อรองหน่อยเนาะมีบริการส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรีเลยครับ
150 กิโล
ส่งฟรีส่งฟรี
160 กิโล
ครับส่งฟรีเลย
ส่งฟรีครับมาตะคุยกันเนาะ
มาตะคุยกันฟรีเลย
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
061
061
661
661
2875ครับ
6775
2875
2875ลงท้ายด้วยครับผม ของหอยปีเนาะครับเนาะ
ครับ
ย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่งนะครับ
061
061
661
661
2875
2875ด้วยครับผม คุณนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเห็นบ่ ฟังข้างนี้แหละครับ
ครับผม
สวัสดีครับพ่อ ลูกพ่อใดครับตัวนี้
ลูก31ครับนี่ไปหรอ
ลูกเคฟ31ใบหลอดครบนะครับ ลูกเคฟ31เข่าหลายนะครับมือนี้น้องป้องไป นะครับ
จะได้10
ได้10 กว่าเดือนนะครับเพิ่งแยกออกจากแม่เนาะ เพิ่งแยกออกจากแม่ราคาครับ
เปิดไป29
29,500 บาทนะครับ
ประกันตำหนิทุกอย่างครับผม
ประกันตำหนิทุกอย่าง
เชื่องไปเลยจับได้ครับ
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
085
085
748
748
1960
1960นะครับหนาดีนะครับคุณนะหลังแตกเลยครับผม
ไปเลยครับจับได้เลย
ใบได้ลูกได้ลูกเคฟ31นะครับ สวัสดีครับ ตัวนี้ลูกตัวไหนครับเนี่ย น่าลูกเคฟ31อีกแล้ว ลูกเคฟ31เขาหลายนะครับมือ คุณนะครับโค้งหางใหญ่ๆเลยนะครับ โค้งหางใหญ่ๆเลย นะครับ หางใหญ่ๆลึกๆจักเดือนแล้วครับ12 เดือนราคาครับผม 55,000 บาท นะครับพี่น้องครับ 55,000 บาทนะครับผมเอาไปเลยนะครับมีบริการส่งพร้อมเนาะ มีบริการส่งพร้อมด้วยครับผม สลิงขีดดีนะครับหน้าตา หูคลิปดำนะครับผมแข้งขาโบดนะครับ ดูมีตำหนินะครับเปิดไว้55,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ 093 412 3246นะครับ เดี๋ยวผมให้มึงเต็มๆตัวอีกที่หนึ่ง พี่น้องครับผมคุณนะ งามครับตัวนี้งามครับ นะครับ ของเจ้านี่แหละครับ ตัวนี้แม่ท้อง ท้องผสมพอใดไว้ครับ
เทียบ31ค่ะ
ท้องเคฟ31อีกแล้วนะครับ เปิดราคาไปแล้วไปไหนครับแม่53 53,000 บาทย้ำเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
093
093 412
3246
3246นะครับผม งัวเอฟกับมีนะครับนี่ งัวเอฟตีเบอร์เลยกับมีนะครับ อันนี้หลายปันไดเนาะครับผม
39,000ครับ
39,000 บาทนะครับท้องว่างบ่ครับ
ว่างครับสาวครับ
งัวสาวท้องว่างบ่ท่านได้ผสมเนาะ39,000 บาท ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
062
062
136
136
1135
1135
ครับอบตชุมพรครับ กุดลังครับผม
กุดลังเนาะครับเนาะ
กุดลังสารคาม
กุดลังมหาสารคามนะครับ อันนี้แมนบ่
อ๋อครับอันนี้ว่าหูเนาะ
ว่าอยากขายเพียตัวเดียวนะ
ว่าผูสีมุมๆเนาะครับเนาะตัวนี้
หาซื้อตัวใหม่มาขายทำดิ จับกิ่งไปเลยครับ
คู่ใหญ่แม่นของเจ้าปะครับ โอ้ใหญ่ครับ ครับพี่น้องว่ามึงงัวคู่กันครับพี่น้องครับ คู่นี้แม่นบ่ตา
แม่นครับเป็นตัวนี้
แม่นตัวนี้เนาะ
แม่น
คู่แม่ลูกลูกแม่บ่ครับ
ลูกแม่ครับ
คู่แม่ลูกลูกแม่ราคาเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดไว้ห้องไว้99
29,000
29,000
29,000มาเอาไปเลยเนาะครับเนาะ ลูกมีลูกความเลี้ยงด้วยครับ ลูกตัวที่ใดครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะแม่สูงๆยาวๆเลยนะครับ แม่สูงๆยาวๆนะครับ นั่นพูดละลูกอะ ลูกเก่งเนาะครับนะแม่กับน้ำนมดีนะครับผม29,000
29,000
29,000 บาทฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
091
091
037
037
7176
7176
พอรันว่าปี
พอรัดว่าปีนะครับ ไปเลย ส่งฟรี 40 กิโลเมตร คู่นี้แม่นบ่ตา
มันตัวนี้ขายยังตัวนี้ครับ
ยังอยู่แม่นางน้อยนี่เนาะครับเนาะแม่นางนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไป25ครับ
25,000 บาทนะครับ พี่น้องครับผม อยากเลี้ยงวัวงามก็มาเลี้ยงมึงเลี้ยงหาได้เนาะครับเนาะ 25,000 บาทนะครับเนาะฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
091
091
839
839
7846
7846
พ่อยงกาฬสินธุ์ครับ
เอายงกาฬสินธุ์นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
เป็นเจ้าหน่อย
รูปลอยๆอยู่นี่เลยตา สูงดีเนาะสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย สูง 150สูงหักนะครับ แม่สาวปะครับ ห้องว่างบ่ ม่านพอไหนไว้ครับ ม่านทศพลไว้ด้วยครับพี่น้อง งัวมาจากคอกไหนครับเนี่ย งัวคอกอยู่ไสครับ คอกอยู่ไสงัว ออกจากคอกเองมันปะครับ ออกจากคอกเองนะครับผม ของงัวพออยู่ไสก่อนครับ อยู่กาฬสินธุ์นะครับงัวงามทั้งกาฬสินธุ์นะครับท้องทศพลจักเดือนแล้วครับ5-6 เดือนแล้วเด้อพี่น้องเอกสารใบหลอดครบนะครับเนาะ คุณนะครับพี่น้องครับของทศพลเอกสารใบหลอดครบ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ตาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
69
69,000 บาทฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
089
089
97โอ้ย 986
986
4453
4453นะครับพ่อยังก็ครับ
เตนามน
พ่อเก
นามน
อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเดี๋ยวผมเห็นมึงเลี่ยมตรงว่างามๆคักๆไป คุณนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม ใหญ่หนาลึกเลยนะครับตัวนี้ ใหญ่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  ของงัวโคม โคมแม่ลูกป่ะครับผม ผมแม่ลูกเท่าไหร่เนาะครับนี่ ผมแม่ลูกนี่34,000 บาท
30ครับ
30 30,000เนาะ30,000ต่อรองได้เลยครับพี่น้องครับผม นี่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ
084ครับ
084
394
394
1404
1404นะครับผม คู่นี้นะครับ30รุด30ก็ได้เนาะ รุด30ก็ได้นะครับ เอานะครับพี่น้องสำหรับราคางัวพอสังเขปคลิปนี้นะครับ ทางช่องเพิ่มซักกับขออยากปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับพี่น้องเข้ามารับชมหน่อยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มซักกันแล้วกันนะครับแล้วคุณจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้อำลาพระจากเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ